ในครั้งสมัยพุทธกาล ได้มีงูใหญ่อยู่ตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในป่า งูตัวนั้นมีลักษณะที่แปลกประหลาดกว่างูชนิดอื่นๆคือมันมีเกล็ดสีเขียวจางๆ และมีหงอนบนหัวด้วย ซึ่งถ้ามองให้ดี งูตัวนั้นก็ดูคล้ายๆกับพญานาคก็ว่าได้ เพียงแต่ว่ามันดูตัวเล็กกว่าพญานาคก็เท่านั้นเอง สัตว์ทุกตัวในป่ากว้างแห่งนั้น ไม่รู้ที่มาที่ไปของงูตัวนี้ คงมีแต่ท่านฤาษีมคธเท่านั้น ที่รู้เรื่องราวของมันพอสมควร เพราะท่านเป็นผู้ที่เก็บมันมาจากชายฝั่งทะเล ในขณะที่ไปเดินบำเพ็ญทานเมื่อหลายปีก่อน ในวันนั้น ท่านฤาษีมคธ กำลังจะเดินทางกลับมาที่ป่า และได้พบเห็นงูตัวหนึ่ง นอนหมดแรงอยู่กลางพื้นทราย หลังจากที่ท่านพิจารณาดูแล้ว ก็เห็นว่าเป็นงูตัวใหญ่เลยทีเดียว แต่ลักษณะของมันนั้นดูคล้ายกับพญานาคมากๆมีเพียงขนาดของตัวเท่านั้นที่บ่งบอกว่าไม่ใช่พญานาค แต่ก็จัดว่าเป็นงูที่มีขนาดใหญ่ ท่านฤาษีมคธพยายามให้มันกลับไปยังผืนน้ำ เพื่อมันจะได้มีแรง และว่ายน้ำกลับไป แต่ท่านคิดผิด เพราะแทนที่มันจะดีใจเมื่อได้เจอน้ำมันกลับกระเสือกกระสน ว่ายหนีขึ้นมาบนผืนทรายอีกครั้ง และนอนหอบหมดเรี่ยวแรงอยู่อย่างนั้น ท่านฤาษีมคธไม่รู้จะทำอย่างไรดี จึงพามันกลับไปที่ป่าด้วย และให้มันนอนพักอยู่ที่หน้าอาสมเรื่อยมา และด้วยเป็นงูที่แปลกประหลาดกว่างูชนิดอื่นๆและมีขนาดตัวที่ใหญ่ มันจึงเป็นที่เกรงขามของเหล่าสัตว์ทั่วๆไป และท่านฤาษีมคธ ได้ตั้งชื่อให้มันว่าอสรชาติ ท่านฤาษีนั้นแปลกใจมาก ที่งูลักษณะคล้ายพญานาคตัวนี้ ชอบเลื้อยคลานอยู่ในป่า แทนที่จะหาแหล่งน้ำ หรือพยายามกลับไปที่ชายฝั่งทะเล และยิ่งนานวัน มันก็ยิ่งดูแข็งแรงขึ้น จนกลายเป็นสัตว์เฝ้าอาสมของท่านไปแล้ว อสรชาติได้อยู่กับท่านฤาษีมคธนานหลายปี จนกระทั่งตัวมันโตเต็มที่ และมีหงอนกับเกล็ดสีเขียวสวยงาม ในวันหนึ่งนั้น ท่านฤาษีได้สังเกต ว่าอสรชาติได้เปลี่ยนแปลงไป โดยมันดูสงบนิ่งมากขึ้น อีกทั้งไม่ชอบเลื้อยไปเที่ยวที่ไหนไกลๆเหมือนเช่นที่ผ่านมา ท่านฤาษีจึงได้แต่เฝ้าดู และคิดว่าที่มันเปลี่ยนแปลงไปนั้น เพราะคงจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว จากนั้นไม่นาน อสรชาติก็ได้เลื้อยหายไปจากหน้าอาสม และท่านฤาษีมคตได้ออกตามหา โดยการสืบถามจากบรรดาสัตว์ต่างๆที่ได้เห็นอสรชาติเลื้อยผ่านไป จนได้รู้ว่าอสรชาติ ได้เข้าไปพักอาศัยอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง และอยู่ในถ้ำนั้นนานแล้ว ท่านฤาษีก็คิดว่าอสรชาติคงอยากอยู่ตามลำพัง ท่านเลยไม่ได้ติดตามเข้าไปดูในถ้ำส่วนอสรชาตินั้นรู้ตัวดีถึงสาเหตุที่เปลี่ยนแปลงไป และมันเองก็ไม่เข้าใจ ว่าทำไมถึงไม่สามารถพูดจาสื่อสารภาษามนุษย์ กับท่านฤาษีมคต และกับสัตว์ตัวอื่นๆได้ ทั้งที่ตัวมันเองก็เป็นงูใหญ่ที่มีลักษณะพิเศษ และเป็นที่เกรงขามของเหล่าสัตว์ทั่วๆไปด้วย จนเมื่อสองเดือนที่ผ่านมา มันรู้สึกรุ่มร้อนในจิตใจโดยไม่รู้สาเหตุ จนต้องระหกระเหินไปถึงถ้ำถ้ำหนึ่ง และจิตสำนึกได้บอกให้ตัวมันบำเพ็ญเพียรอยู่ภายในถ้ำ นับตั้งแต่นั้นมา อสรชาติก็บำเพ็ญเพียรอยู่ในถ้ำแห่งนั้นทั้งวันทั้งคืน จนผ่านไปสองปีเต็ม และในคืนหนึ่ง จู่ๆรอบตัวของมันก็เกิดแสงสว่างเจิดจ้า และอสรชาติก็รู้ว่าตนเองนั้น สามารถพูดภาษามนุษย์ได้แล้ว และรู้สึกว่าร่างกายจะแข็งแรงขึ้นอีกหลายเท่าด้วย จากนั้นมันก็ได้ออกจากถ้ำเพื่อกลับไปหาท่านฤาษีมคต เมื่อท่านฤาษีมคตเห็นอสรชาติก็ดีใจ และยิ้มให้ด้วยความห่วงใย ท่านจะไม่ทักทายข้าสักหน่อยหรือ เจ้าพูดภาษามนุษย์ได้แล้วหรือนี่ อสรชาติ เจ้าดูเปลี่ยนไปนะ ดูจะเป็นงูที่มีพลังอำนาจ เมื่อท่านฤาษีมคตพูดแบบนั้น อสรชาติก็รู้สึกภูมิใจและเชิดหัวขึ้น จนท่านฤาษีรู้สึกแปลกใจ เพราะท่าทีแบบนี้ ท่านไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ท่านก็คิดว่าคงเป็นเพราะมันเป็นผู้ใหญ่แล้ว ท่านจึงไม่คิดมากและไม่ถือสาอะไร จากนั้นมา อสรชาติก็อาศัยอยู่ใกล้ๆกับอาสมของท่านฤาษีมคตเช่นเดิม และคอยช่วยเหลืองานต่างๆของท่านฤาษี ตามที่ได้รับมอบหมาย จนกระทั่งวันหนึ่ง ทั่วทั้งป่ากว้างดูรื่นรมยินดี และท่านฤาษีมคตเอง ก็ดูวุ่นวายจัดเตรียมโน่นนี่ให้วุ่นไปหมด จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นหรือท่าน ทำไมสัตว์ต่างๆถึงดูตื่นเต้นกันจัง พรุ่งนี้ ท่านองค์อินจะลงจากสวรรค์ มาเยี่ยมพวกเราที่ป่าแห่งนี้ เมื่ออสรชาติได้รู้ข่าวก็รู้สึกตื่นเต้นไม่น้อย คืนนั้น มันนอนไม่หลับไปทั้งคืน โดยมันได้พยายามนั่งสมาธิ และอธิษฐานจิตต่างๆนานา เพื่อต้องการให้ท่านองค์อินได้พูดจาปราศัยกับตน อสรชาติเฝ้าอธิษฐานจนหลับไป และตื่นขึ้นอีกทีในตอนเช้ามืด จากนั้นมันก็ออกไปช่วยท่านฤาษีมคต จัดเตรียมการต้อนรับท่านองค์อิน และไม่นานนัก เหล่าสัตว์ทั่วป่ากว้างก็มารวมตัวกัน โดยมีท่านฤาษีมคต และอสรชาติคอยควบคุมดูแล จนกระทั่งใกล้เที่ยง จู่ๆผืนฟ้าก็แหวกออก และท่านองค์อินก็ลอยลงมา โดยรอบกายของท่านองค์อินแผ่รัศมีเป็นแสงสีสวยงาม ทำให้เหล่าสัตว์ในป่ารวมทั้งอสรชาติ ต่างก็ตกตะลึงและตื่นเต้นกันสุดขีด พวกมันแหงนคอตั้งบ่า และค่อยๆลดระดับหัวที่เงยมองดูลงเรื่อยๆ ตามการลอยต่ำลงมาของท่านองค์อิน เมื่อเท้าของท่านองค์อินสัมผัสพื้นป่า สัตว์น้อยใหญ่ รวมทั้งท่านฤาษีมคต ต่างก็ก้มหัวลง สักพักถึงได้เงยหน้ามองดูท่านองค์อินที่ยืนเอามือไขว้หลังอย่างมีสง่าราศี โดยใบหน้าของท่านองค์อินนั้น มีรอยยิ้มละมุน ส่วนดวงตาก็ฉายแววเมตตาปราณีต่อสัตว์ทั้งปวง ขอบใจท่านมากนะ ท่านฤาษีมคต ที่คอยเป็นหูเป็นตาภายในป่าแห่งนี้แทนเรา มิได้พระองค์ กระหม่อมกระทำด้วยความเต็มใจ โดยมิได้คิดว่ามันคือหน้าที่แต่อย่างใด ส่วนอสรชาตินั้น ได้จ้องมองท่านองค์อินด้วยความลืมตัว จนท่านองค์อินรู้ตัวและหันไปมอง เมื่อท่านองค์อินทักทายอสรชาติ มันก็รู้สึกภูมิใจอย่างบอกไม่ถูก และยิ่งท่านองค์อินได้มอบหมายหน้าที่ให้มัน คอยเป็นผู้ช่วยท่านฤาษีมคต ในการดูแลผืนป่าและสัตว์ป่าทั่วไป รวมทั้งมนุษย์ที่อยู่รายรอบป่ากว้างนั้นด้วย อสรชาติก็สำคัญตัวผิดขึ้นมาทันที มันคิดว่าตำแหน่งที่ท่านองค์อินตั้งให้นั้น แสนจะเลิศเลอและเหมาะสมกับตัวมันมาก เพราะมันเป็นงูที่สวยงามและพิเศษกว่างูตัวไหนๆ เจ้าสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ใช่หรือไม่ ข้าพระองค์บำเพ็ญเพียรมา ข้าพระองค์ทำได้ขอรับ ดี ถ้าอย่างนั้น ยามใดที่ท่านฤาษีมีกิจธุระที่จำเป็นต้องไปหาข้า เจ้าจงไปแทน จะได้แบ่งเบาภาระของท่านฤาษีมคตได้ ขอรับ และเจ้าจงช่วยเหลือท่านฤาษีมคต ดูแลผืนป่าและสัตว์ป่าทั่วไปด้วยนะ อสรชาติรับปากด้วยความแข็งขันและด้วยใจยินดี เพราะมันปรารถนาจะโดดเด่นในป่าแห่งนี้มากกว่าเดิมอยู่แล้ว เมื่อได้รับมอบหมายหน้าที่โดยตรงจากท่านองค์อิน ก็ยิ่งทำให้มันรู้สึกภูมิใจอย่างบอกไม่ถูก นับแต่นั้นมา อสรชาติก็ออกท่องเที่ยวทั่วไปในป่ากว้าง และเริ่มมีนิสัยที่เปลี่ยนแปลงไป คือจากที่ไม่เคยข้องแวะกับสัตว์เพศเมียมาก่อน อสรชาติก็เริ่มมีความผูกพันกับนางงูน้อยใหญ่ และไม่ได้จริงจังกับนางงูตัวไหนเลย บางครั้งนางงูก็ถึงขั้นตบตีกันเพราะพฤติกรรมของอสรชาติ แต่มันเองก็ไม่เคยยี่ระ ยังคงทำตัวเหมือนเดิม และลื่นไหลกระล่อนไปเรื่อย หรือแม้แต่สัตว์เพศเมียชนิดอื่นๆที่อสรชาติถูกใจ มันก็จะแปลงกายเป็นสัตว์เพศผู้ชนิดนั้นๆ และเกี้ยวพารสี เมื่อได้สมดังใจหมาย อสรชาติก็หนีหายไป โดยที่สัตว์ตัวเมียเหล่านั้น ต่างก็งุนงงว่าคู่ของตนเองหายไปไหน อสรชาติใช้ชีวิตอย่างนั้นอยู่เสมอมา จนสัตว์ป่าชนิดอื่นๆเริ่มไม่ชอบใจ และได้ว่ากล่าวตักเตือน แต่อสรชาติก็ไม่ฟัง แถมยังพูดจาตำหนิบรรดาสัตว์ที่โต้แย้งกับมันอีกด้วย พวกเจ้ามีสิทธิ์อันใดมาโต้แย้งกับข้า ข้าได้รับมอบหมายจากท่านองค์อิน ให้ดูแลพวกเจ้าเชียวหนา จากนั้นไม่นานก็ได้มีหมีเฒ่าตัวหนึ่ง ที่รู้สึกไม่ชอบใจในพฤติกรรมของอสรชาติ เพราะอสรชาตินั้นเริ่มพูดจาปลิ้นปล้อน และปลอมแปลงเป็นสัตว์ต่างๆจนวุ่นวายไปหมด หมีเฒ่าตัวนั้นจึงได้นำความมาแจ้งกับท่านฤาษีมคต เมื่อท่านฤาษีมคตทราบเรื่อง ก็ได้เรียกอสรชาติเข้ามาปราม และสั่งสอนให้รู้จักผิดชอบชั่วดี แต่ฝ่ายอสรชาติก็ไม่ได้รับผิดในการกระทำของตัวเองแม้แต่น้อย ข้าไม่ได้ทำอะไรเลยท่าน เชื่อข้าเถิด สัตว์พวกนั้นมันอิจฉาข้าก็เท่านั้นเอง เอาเถอะเอาเถอะ เจ้าไม่ได้ทำก็ไม่ได้ทำ ไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวเจ้าดอก ข้าแค่ต้องการให้เจ้าระลึกไว้ให้ดี ว่าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนั้น จงกระทำให้ดีที่สุด อย่าให้มีผู้ใดมาติฉินนินทาได้ แล้วสิ่งดีๆก็จะตกอยู่ที่ตัวเจ้าเองนั่นละ และไม่ว่าท่านฤาษีมคต จะว่ากล่าวตักเตือนหรือสั่งสอนอย่างไร อสรชาติก็จะใช้คำพูดหลบหลีกให้พ้นข้อหา จนท่านฤาษีมคตรู้สึกเหน็ดเหนื่อยใจ จึงยอมเงียบไปเสียเอง จากนั้นมา อสรชาติก็เริ่มอยู่ติดกับที่ โดยไม่ค่อยแวะเวียนไปหาพวกสัตว์ต่างๆเหมือนเช่นที่ผ่านมา เพราะมันไม่อยากให้ใคร ต้องนำเรื่องต่างๆมาฟ้องท่านฤาษีมคตอีก เลยยอมที่จะอยู่เงียบๆแต่มันก็อยู่นิ่งเงียบได้ไม่นานนัก วันหนึ่ง มันก็ได้แหงนมองท้องฟ้า และคิดว่าตัวเองสามารถขึ้นไปบนสวรรค์ได้ อสรชาติจึงคิดหาแผนการที่จะขึ้นไปบนสวรรค์ สุดท้ายมันก็ได้แปลงกายเป็นเทวดารูปหล่อ และเหาะขึ้นไปบนสวรรค์ทันที โดยที่ท่านฤาษีมคต ไม่ได้มีกิจอันใดที่จะให้มันขึ้นไปเลย และท่านเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำ ว่าอสรชาติออกนอกลู่นอกทางอีกแล้ว ฝ่ายอสรชาตินั้นรู้ทั้งรู้ ว่าไม่ได้มีกิจอะไรที่จะขึ้นไปบนสวรรค์ แต่พอรู้สึกเบื่อหน่ายที่ต้องอยู่เงียบๆจะออกไปท่องเที่ยวในป่ากว้างก็รำคาญพวกสัตว์ป่าอื่นๆที่คอยพูดจากระแนะกระแหน มันเลยคิดว่าการขึ้นไปบนสวรรค์น่าจะดีที่สุด อสรชาติได้เหาะขึ้นไปจนถึงสวรรค์ และเข้าปะปนกับเหล่าเทวดานางฟ้า มันรู้สึกตื่นเต้นดีใจมาก และชอบใจบรรยากาศบนสวงสวรรค์อย่างที่สุด จนมันแอบอยู่บนสวรรค์หลายวัน และเริ่มเกี้ยวพารสีนางฟ้าที่มันถูกใจด้วย นางฟ้าบางตนก็เริ่มมีใจให้กับอสรชาติ สุดท้ายแล้วนางฟ้าตนนั้นก็ตกเป็นของอสรชาติที่อยู่ในคราบของเทวดาหน้าตาดี และมันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นางฟ้าตนเดียว อสรชาติได้เจ้าชู้ไปทั่ว จนเริ่มมีปัญหากันในหมู่นางฟ้า ส่วนเทวดาตนอื่นๆก็เริ่มไม่พอใจ เพราะเห็นถึงการเป็นตัวป่วนสวรรค์ของอสรชาติ และด้วยความกระล่อนของอสรชาติ ทำให้ไม่นานนัก มันก็ถูกจับได้ว่าเป็นงูใหญ่แปลงกายมา โดยมันได้ไปถูกใจนางฟ้าตนหนึ่งที่มันไม่เคยเห็นมาก่อน และมันคอยตามสังเกตดูจนรู้ที่อยู่ของนางฟ้าตนนั้น ในค่ำคืนหนึ่ง มันก็ได้แอบเข้าไปหานางฟ้าที่หมายตาไว้ แต่โชคร้ายเพราะนางฟ้าตนนั้น เป็นนางฟ้ารับใช้ขององค์อิน มันจึงถูกองค์อินจับได้ว่าเป็นงูใหญ่ ที่อยู่กับท่านฤาษีมคตในป่า วันรุ่งขึ้น ร่างของอสรชาติในคราบงูใหญ่ ก็ถูกขว้างลงมาจากสวรรค์ และไปตกอยู่ที่หน้าอาสมของท่านฤาษีมคตพอดี เมื่อท่านฤาษีมคตได้ยินเสียงดังสนั่น ก็เดินออกมาดู และได้เห็นร่างของอสรชาติ นอนนิ่งหมดแรงอยู่แทบเท้าของท่านองค์อิน มันบังอาจขึ้นไปบนสวรรค์ โดยมิได้มีกิจอันใด และยังสร้างความปั่นป่วนให้กับสวรรค์ชั้นฟ้าอีกด้วย กระหม่อมขอประทานอภัย ได้โปรดอภัยให้ด้วยเถิด กระหม่อมยอมรับโทษทัณฑ์ เพราะอสรชาติอยู่ในปกครองของกระหม่อม ท่านมิได้ผิดอันใด แต่เจ้านี่มันกำเริบเสิบสาร อสรชาติที่เริ่มจะมีสติและมีเรี่ยวแรง ก็พยายามพูดจากลบเกลื่อนความผิดของตนเอง และโยนความผิดให้เหล่านางฟ้ากับเทวดาบนสวรรค์ จนองค์อินถึงกับส่ายหน้าด้วยความเบื่อหน่าย เจ้ายังจะกระล่อนปลิ้นปล้อนไม่ยอมหยุด ข้าจะลงโทษเจ้า เจ้าจงกลายเป็นปลาไหล อยู่ตามท้องไร่ท้องนา และหากินกับสิ่งสกปรก เพราะปากของเจ้ามันหยาบช้า จงไปออกลูกออกหลาน และกลายเป็นอาหารของมนุษย์เสียเถิด ฉับพลัน ร่างของงูใหญ่ที่มีหงอนสีเขียวและเกล็ดสีเขียวสวยงาม ก็ได้กลายเป็นปลาไหลไร้เกล็ด ตัวลื่นน่าเกลียดอยู่บนพื้นดินหน้าอาสม ฝ่ายองค์อิน เมื่อได้สาปอสรชาติให้กลายเป็นปลาไหลแล้ว ก็ได้กลับขึ้นสวรรค์ไป และท่านฤาษีมคตที่ยืนสงบนิ่งอยู่นั้น ได้มองดูปลาไหลด้วยแววตาสังเวช แล้วร่างของปลาไหลตัวนั้นก็หายวับ ไปแหวกว่ายอยู่ในคูคลองที่เป็นพื้นที่ที่พวกมนุษย์อาศัยอยู่ อสรชาติในรูปลักษณ์ของปลาไหล พยายามเอาปากแหลมดันขี้ดินริมตลิ่ง เพื่อหาอาหารกินและว่ายน้ำไปเรื่อยๆสักพักมันก็มุดหายเข้าไปที่ใต้ดิน ตรงริมตลิ่งนั้น